ได้ครับ
ขออนุญาตหาลายนิ้วมือก่อนนะครับ คุณทิพเจเดี๋ยว
แล้วตอนนี้เริ่มจอจอเริ่มไม่ เริ่มไม่
ก่อนพี่ก่อนครับพี่ทุกคน
ยา painkiller เราก็ไม่มี
นี่ยาผมผมผมมียาเนี่ยเนี่ยผมเอามาแอบไว้ตรงเนี้ย
โอ้โหคุณนี่มันอ่าตอนนี้เราทำ quest เสร็จไปแล้วหนึ่ง quest นะครับโดยการที่มีค่าสมองน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องถ่ายรูปผีอ่าทีนี้เดี๋ยวเราเอาใหม่เดี๋ยวทีนี้เป็นตาของเจ้าแมวนะครับอ่าให้ถือกล้อง
ผม
photo ตัวนี้ไป
ถือทำไมครับ
มันกดคลิกขวาเพื่อถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายสักรูปหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องอันนี้ต้องไปถ่ายข้างนอกรถครับมันถึงถ่ายได้
อ่าใช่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 
อ่าแต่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 ทิ้งยาได้ไหมครับถ้าถ้าค่าสมองเยอะผีจะไม่มาหามันต้องอ่าทิ้งยาให้ผมกินดีกว่ายายา
ใช่ <laughs> ใช่ครับทิ้ง
อ่าทิ้งครับทิ้ง
ทิ้งยา กดกินไปแล้วครับแม่
อ้าว
เอางั้นเอาเป็นคุณทิพเจแท้แล้วกันนะค่าสมองน้อยผีน่าจะโผล่มาพอดี
อ้าว
โอเคเป็นคุณทิพเจที่ต้องรับบท ภารกิจตัวนี้ไปนะครับ หัวหมอจริงเลยนะครับเนี่ยคุณเจ้าแมวโคตรเหลี่ยมครับผมชาวบ้านเรียก
เออแต่คือเป็นผมใช่ไหมครับ
เป็นคุณทิพเจแทนนะครับแม่ใช่เพราะว่าเผอิญผมกินยาไปแล้วค่าสมองผมเยอะเยอะคุณนี่เหลือแบบต่ำต้อยเลี่ยดินเหลือเกินนะครับต้องเป็นคุณแล้วแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณทิพเจเดินเชิญเดินเข้าบ้านได้เลยครับ
ได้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 ครับได้ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผีโผล่มาให้รีบถ่ายรูปไม่ได้นะครับพยายามสู้เขาด้วยครับคุณทิพเจ
ราชาครับ
ครับสู้เขาครับ
ผมจะพยายาม
fighting fighting
ฮัลโหลผมเจอศพบอสนะผมถ่ายรูปบอสได้ไหมอ่ะ
อ่าแล้วแต่ปรารถนาเลยครับเดี๋ยวถ้าผีโผล่มาเมื่อไหร่นะครับให้ถ่ายรูปทันที
เอ่อว่าแต่ ว่าแต่วันนี้อาบน้ำหรือยังครับคุณที่เป็นเจ
ฮัลโหล
ได้ได้ยินไหมครับ
อาบน้ำแล้วครับอาบน้ำแล้วครับได้ได้ได้ยินครับได้ยิน
อ่า อาบน้ำอาบน้ำกับอะไรครับวันนี้
ฮะ
ลองถามผีดูครับว่าอาบน้ำใช้ยาสีฟันอะไร
อาบน้ำกับกะเพราหมูกรอบใช่ไหมครับ
หนูต้องนั่งสติก่อน
รู้
ใช่ครับใช่ครับ
เจ็บคอเลย
อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าตีเที่ยงคืนพอดีนะครับก็ลองถามผีดูครับว่าวันนี้ผีอาบน้ำหรือยังถ้ายังไม่อาบให้มาอาบพร้อมคุณเจได้เลยนะครับ
อ่าคุณพี่ครับอาบน้ำยังครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณ
ถ้าไม่อาบอาบพร้อมเจได้ครับ
อ่าเอาไฟฉายสีม่วงมาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างพื้นครับ
ไฟฉายสีม่วงใช่ปะครับ
อ่าแป๊บนึงนะครับทิพเจเดี๋ยวคุณรอรอตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะครับเพื่อหารอยนิ้วมือของผี
ไม่ต้องครับได้ครับได้ครับ โอเคครับตอนนี้มีทีมงานเอ่อมีหัวหน้างานกำลังดูแล
ฮัลโหลฮัลโหล คุณพี่ help me with you
อ่าช่วยท้าทายผีนะครับขอท้าทายแบบสุดๆเลยนะครับท้าทายแบบขอแรงๆเลยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้าทายนะผมมองว่าตรงนี้
ขอแรก
อ๋อยังเหรออ๋อ
เดี๋ยวรอก่อน
ๆนะครับ
ขออนุญาตหาลายนิ้วมือก่อนนะครับ คุณทิพเจเดี๋ยว
แล้วตอนนี้เริ่มจอจอเริ่มไม่ เริ่มไม่
ก่อนพี่ก่อนครับพี่ทุกคน
ไม่ก่อนนะครับเมื่อกี้ทุกทุกคนถ่ายได้ไหมครับ
พี่ก่อนครับ
ผมไม่เห็นตัวมันเป็นล่องหนนะ
รูปก่อนครับรูปก่อน มัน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 รูปรูปไงครับ
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับ
ถ่ายไม่ติดเชี่ยเลยเลยนะ
เป็นไงบ้างครับตรงนั้น
ยืน ยืนขำอยู่คนเดียว
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่จะถ่ายติดผีป่ะเดี๋ยวผมไปเช็คดูภารกิจว่าเราสำเร็จหรือเปล่า
เออ ไม่รู้ครับไม่ ถ้าไม่เห็นผีคงเห็นหมีแทนนะครับ
ยืนยืนขำอยู่คนเดียว
อ้าวคุณจิมเจคุณทำคุณทำภารกิจได้สำเร็จ
อ๋อ
โยนของไงดิ
แล้วครับคุณจิมเจยินดีด้วยนะครับ
โอ้เก่งมากเลยครับ
อ่าแล้วก็ เดี๋ยวเราขอไปหาลายนิ้วมือผีอ่าตอนนี้เป็นตาของคุณเจ้าแมวนะครับ
โยนของไงวะดิ
ผมเจอผีผีเดินออกจากห้อง
อ่าขอแบบขอขอแค่มาเป็นคนรีซอร์แทนได้ไหมครับ
ตรงรถนะครับ
ไม่ไม่คือเราไปด้วยกันครับผมจะไปหารอยนิ้วมือ
อ๋อแล้วผมต้องทำอะไรครับ
คุณเดินเดินเดินนำผมไปเฉยครับเดินมาเป็นเพื่อน
โยนโยนของอะโยนของไงวะ
อ๋อเดินนำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวแต่คุณทิพย์เจเดี๋ยวเดี๋ยวดูส่องกล้องไว้ตลอดนะครับคุณทิพย์เจ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โยนไง
โอเวอร์ตรงกล้องไว้มาครับคุณเจ้าแมว
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเข้าบ้านเลยครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณเจ้าแมวฟังเราครับ
อ่าเหมือนกล้องเสีย
เราห้ามทิ้งกันเด็ดขาดนะครับพูดยังไม่จบเลยครับคุณ ไปไหนแล้วครับน่ะ
อยู่หน้าบ้านไหม
เอ่อเข้ามาในภาพสิครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามทิ้งกันมานี่มาคุณฟังนะ อ่ะผมตบไลน์คุณละ ผีโผล่มาแค่การแสดงคุณใจเย็นๆคุณปิดไฟแล้วก็เงียบๆผีก็จะไม่ทำอะไรเราโ
เหรอวะ
โอเคครับ
อเค
อ๋อของ
ตามมา
ได้ได้ได้
ในบ้านเหรอ
follow me เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคุณอย่าลืมยืดเอาคุณยืดรอตรงนี้ไม่ต้องตามผมมาก็ได้ครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไปด้วยกันมันอุ่นใจดีครับมันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่เมื่อไม่มีคุณอยู่ข้างๆอ่ะ
ครับ
ของในบ้านใช่ไหม
อันนี้เรามาเอาอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มา ครับ
จริงๆอยากให้ถือ
หรือ
อี เอ็ม เอฟ level ห้าไปด้วย
ไอ้เนี่ยเหรอ
นะครับมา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 
ไอ้ตรงตูดคนเนี้ยเหรอครับหือขี้แม่งตูดโอเคครับ
มาเลยครับเดินมาเลยครับ ผีไม้พยายามปิดไฟฉายลงนะครับ ว้าวเจอศพของคุณมิดไนท์นะครับซึ่งเป็นศพที่น่าสงสารมากเลยนะครับ
ชิบหายแล้ว
ผีผีวิ่งหนีผี
อ่าที่งอเสียบอะครับคนข้างในครับ
ผีวิ่งหนีผี
ข้างในครับคนข้างในครับโหลครับโหลครับ
เอาได้ไงได้ไงมันรีบมันรีบไปเลยมันรีบมันรีบไปเลย
ได้ยินครับ
โกรธมากนะครับผีโกรธมากผีโกรธมาก
ได้ยินครับได้ยินได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
ผีโกรธมากครับผีโกรธมากกล้องศูนย์สองทับศูนย์สองมีเสียครับมีมีปัญหาครับเมื่อกี้ เอ้า อันนี้ที่
มันไม่ไม่ทำอะไรหนูเหรอ
เอ้านี่คือมัน
เอ้า เอ้าทำไมตายอ่ะ
ครับสสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับคุณลีซอ
คุณวิญญาณของคุณมิดไนท์
คุณลีซอยังอยู่ไหม
สวัสดีครับ
โอ้ my god ฉันใจแบบทรมาน
คุณยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเหรอครับ
ฉันยืนอยู่ตรงนี้ค่ะไม่มีใครพาฉันออกไปไหนเลย
เอางี้เราเหลือเราสองคน
คุณน่าจะเป็นวิญญาณที่อาฆาตแค้นน่าดูเลยนะครับเนี่ย
ฉันโดนจองจ
เราจะปิดประตูไปเลยดีกว่าครับเอาไหม
อ่าเขาจะทิ้งเราไปแล้วครับคุณมิดไนท์
ำมันอาจจะเป็น
หรือเราจะลากศพทั้งสองคนกลับบ้าน
โอ้ my god แกล้งไอ้เจให้เจมันกรีด คุณสามารถหยิบอะไรก็ได้ใช่ไหม
คุยกับใครกันน่ะ
คนเจอผมอ่ะ
คุณคุณคุณ
คุยคุย
ลูกผู้ชายผมสามสอง
หยิบหยิบนี่นี่คุณหยิบหยิบหยิบนี่หยิบอะไรก็ได้ไปไปเคว้งใส่เขาอะ
ถอยดีกว่าครับ
ตรงไหนอะ
หยิบมาหยิบมานี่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 เหตุการณ์มันปะ
บ๊ายบาย
เขาไปแล้วว่ะ
เจอกันครับ
อ้าว
เอ้ยเราเราได้ตังค์กันบ้างเราได้ตังค์กันบ้าง
ได้ได้ที่ไหนครับเมื่อกี้ผมกับคุณเจแบบพยายามทำกันสุดความสามารถแล้วครับ
ได้ตังค์ป่ะได้ตังค์ป่ะผมได้มาร้อยหกสิบบาทอะ
ผม ผมตอบไม่ถูกอ่ะ
ผมได้มาสี่สิบบาทครับเมื่อกี้
ผมได้สี่ ผมได้มาสี่สิบบาท
แล้วผมตอบถูกเหรอวะ
อ้าว
ผมยังไม่ได้ตอบเลยนะ
ถ้ามันจะเหนื่อยขนาดนั้นก็อย่าเลยฮะ
เป็นไงบ้างมีไนท์สบายดีหรือเปล่า
ไปนอนแล้วนะ
เออฝันดีนะ
ฮะ
โอ้
อ่ะงั้นเราแยกย้ายนอนใช่ไหมครับโอ้ถือเป็นงานเลี้ยงที่ดีนิดนึงอ้วกครับ
เข้ามาเพื่อเกมเดียว
อะไรอะโยนอะไรมาเหรอ
คุณดิว่าเจ
คืออะไรอะมันวิ่งตามผมมาครับ
คุณเอาไงต่อ
บอสบอสลืมเช็คอินหรือเปล่าตรงเนี้ยประตูตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
นี่นี่บอสของดีนั่นน่ะตรงเนี้ย
กูจะเปิด
บอสเห็นประตูไหมเดินเข้าไปใกล้ครับหมุนขวานิดหน่อยบอสเห็นช่องว่าช่องโหว่ประตูไหมครับบอส
ทำไมอ่ะ
ของของของไอ้บอสลองลองดูครับลองดูตรงประตูอะบอส
ทำไมวะ มีอะไรอะ
เดี๋ยวให้พี่แมวเดินเข้าไปดูก็ได้มันไม่มีอะไรหรอกพี่แมวเดินเข้าไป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 ก่อนเข้าไปก่อน ไปเข้าไปเป็นตัวอย่างอ่าเดี๋ยวผมจะเดินเข้าเป็นตัวอย่างให้แล้วกันนะครับ นี่เป็นไงไม่มีอะไรตรงนั้นไปตามพี่แล้วตามพี่แล้ว
เรียบร้อยครับ
<laughs> เข้าไปในประตูครับ
เข้าไปแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ
ใช่ไหมฮะ
ถึงหน้าถึงหน้าประตูหรือยัง
บอสเดินไม่บอสเดินเข้าไปเนี่ยเนี่ยเดินเดินอย่างเงี้ยเข้าไปดูอย่างเงี้ย
ใช่เวลาไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs>
ไม่ต้องรีบนะสามคนรออยู่
ไม่นายเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ยังไม่ถึงเลยตอนเราเช็คอินนะแกฉันแบบ
ใช่
มิดดั้มเลยเมื่อกี้อะ
บอสต้องอยู่นาน
ไม่ได้ยินเสียงแห่นิดหน่อยแล้วก็เดินถอยกลับมา
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอันนั้นจิตปริงตุง
มันไม่มันมีมันมีมันมี
ไม
เขาเล่นตลกให้ดูหรือเปล่าแห่อะไรอย่างเงี้ย
่ อืมอย่าดิเราเราแบบคิดมากแบบ
ตลกคาเฟ่แถวนี้มีเยอะแยะ
อืม
อ่ะเราคือเราไงต่อนะ
คิดมากสิ
ไปนอนดีกว่าค่ะ
ไปไปนอนแล้วเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับเจอกัน
รีบนอนจังเลย
ยันพรุ่งนี้อ่ะทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ๆอ่ะ
สวัสดี
ก่อน
อันนี้บอสไม่
ครับ
เธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารัก
รีบใช่ใช่ปะครับ
ไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไม่นอนเลยเหรอครับเนี่ยอันนะ
ใช่ค่ะ
ไม่รีบแต่ไปนอนเลย
ใช่ใช่ง่วงและเหนื่อยตื่นเช้าพอแล้วนะนี่จิตใจไปไหนหมดเราไม่รู้เนี่ยตอนนี้แบบสตงสติไม่เหลือละ